เราต้องออกแม่ไม้มวยไทย อย่างนี้เลยฮะนุมานตีลังกาพับ พับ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 ตีลังกา อย่างเงี้ยผิดหวังมากนะแอนชิลีรู้หรือเปล่าและชุดมันก็ไม่ได้โดดเด่นถ้าเราจะไปโชว์มวยไทยแม่บอกแล้วไงว่าจะมีเวลาฝึก10 กว่าวันรีบฝึกถ้าจะไปข้างบนอย่างเงี้ยมันสู้เขาไม่ได้หรอก ไม่ได้แอน แม่บอกแล้วว่าไปถึง เนี่ยชุดเราอ่ะมันไม่สวยแล้วเราอ้วนเราไม่ได้คนสวยเราอ้วนมาก เราต้องออกแม่ไม้มวยไทย อย่างนี้เลยฮะนุมานตีลังกาพับ พับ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 ตีลังกา อย่างเงี้ยผิดหวังมากนะแอนชิลีรู้หรือเปล่า เพราะเราอ้วน เราหุ่นไม่สวย และชุดมันก็ไม่ได้โดดเด่น ถ้าเราจะไปโชว์มวยไทยแม่บอกแล้วไงว่าจะมีเวลาฝึก10 กว่าวันรีบฝึกถ้าจะไปข้างบนอย่างเงี้ยมันสู้เขาไม่ได้หรอกเผลอๆจะชวดไม่ได้แม้แต่รางวัลเดียว มันต้องตีลังกามวยไทยอ่ะ ใช่ไหมเวทีเขาก็ไม่สวยสู้พี่ณวัฒน์ก็ไม่ได้ นี่ไงเราไปถึงเราต้องออกเลย เหมือนกับ อีคองโกล่าแองโกลาประกวดมิสแกรนด์น่ะ หน้ามันขี้เหร่ที่สุดเลย มันยังได้ชุดประจำชาติไปเลยชุดมันไม่ได้สวยเลยแต่มัน acting ไง inner มันได้นี่แอนไม่ได้เลย ให้ตีลังกาแม่ไม้ตีไก่หนุมานถวายเองพึบอย่างเงี้ย ฉันบอกเธอตั้งกี่วันแล้วแอนฉันไลฟ์สดบอกเธอทุกวันฉันบอกว่าให้เธอต้อง ตีลังกาเตะแบบหนุมานถวายแหวน ชก acting เอาตรงเนี้ยเธอมาทำสวยเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้ เพราะเธอมันอ้วน ไปบนเวทีประกวดจะมาบอก real size beauty มันเป็นไปไม่ได้เพราะเราไปแข่งกับคนทั่วโลก สวยในฉบับของมึงเขาก็ไม่เลือกมึงไงมึงก็ไม่ได้มงไง ความหวังของคนไทยทั้งประเทศรอมึงอะไปคว้ามงมา เพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ คนจะได้มาเที่ยวประเทศเยอะๆเศรษฐกิจจะได้กลับคืนมา